กิ้งไปเลยลูกกิ้งไปเลย <laughs> เวลาขี่ดาวดีกุลัสดีรู้สึกดีครับผมว่าเป็นไงกิ้งไปเรื่อยครับผมจริงๆกะว่าเมื่อคืนน่ะว่าจะหาหินได้เป็นหมื่นละไม่ถึงครับผมเอาจริงๆคือหาทั้งคืนมันก็ได้เท่านี้อ่ะมันได้ประมาณ 5-6 พัน 7,000 ประมาณนี้แต่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะดาวดีโคลัสหาได้เยอะมากครับผมโอเคแล้วก็พี่สไปโนคงไม่ผสมพันธุ์กันนะผมเดี๋ยวเอาไดโนเสาร์ใน dungeon มาผสมเนาะจะได้แบบมีเรืองแสงสวยๆครับผมเดี๋ยวตัวมันเต็มไม่ใช่เลยหรอกตอนนี้ไดโนเสาร์เต็มบ้านละแน่นเอียดครับผม โอเค ได้รอบนี้มา 3,000 เฮ้ยได้3รอบไปเมื่อคืนได้แค่3รอบครับผมได้เท่านี้แหละกว่าจะย้ายได้โถก็ว่าอยู่ <laughs> ของเต็มสต็อก มาเคลียร์ของก่อนไปลูกไปอยู่กับพี่แองกิโลไปอยู่กับพี่แองกิโลคืนนี้ทำงานหนักฮะให้ดาวดีโคลัสได้พักหน่อยครับผมโอ้โห ทำงานมาหนักมาเหนื่อยฮะ ช่วยพ่อได้เยอะเลยลูก thank you มากเลยลูกไปพี่สไปโนพาพ่อไปเก็บน้ำผึ้งหน่อยพี่ดีเล็กไม่อยู่ตอนแรกถ้าพี่ดีเล็กอยู่นะฮะจะเป็นตัวที่แบบให้เราขี่ไปเก็บของข้างบนได้สูงๆต้นไม้เนาะแต่นี่แหละ พี่ดีเล็กไม่อยู่ก็น้องสไปโน มาละเวิบโอเค เดี๋ยวเจ็บลูกเดี๋ยวเจ็บ มันยังไงฮะ มันยังไงฮะ raptor เหรอ raptor เหรอ <laughs> มาว่ายน้ำเล่นเลยตรงนี้เฮ้ย เอาละครับผมเดี๋ยววันนี้เอ้ยไปจับไอ้นี่ดีกว่าไหนๆก็เก็บน้ำผึ้งละเดี๋ยวค่อยไปจับนี่หมีครับผม เกลื่อนกาดเกลื่อนกาดเกลื่อนกาดอยู่กันทำไมเยอะแยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดหลังกัดหลังเหรอคาโนกัดหลังเหรอโอ้โหตายยากตัวนี้ตายยากโอเค แม่ถ้าให้พี่สไปโนนะผมตัวผู้มานี่คือหายแล้วนะอันนี้ดีเป็นตัวเมียแล้วยังไงกันยังไงกันเตระเบิดเตระเบิดเยอะแยะเกินกาดเกินกาดไปหมดเฮ้ยนี่สไปโนมาหลีกทางหน่อยเว้ยเข้าใจไหม ยัง อย่าไปวิ่งกัดเขาอีกแหมนี่มันมาเฟียมาเฟียมาเฟียเหลือเกิน โอเคสไปโนมานะเว้ยเธอระเบิดหลีกทางหน่อยเข้าใจ <laughs> นี่เลยครับผมเราทำน้ำผึ้งไว้เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อน ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะ โอ้ยได้2ครับผมได้น้อยนะถือว่าได้น้อยนะเนี่ยแต่มันทำนานครับผมแล้วเราเล่นเป็นแบบวันๆไงมันก็เลยอาจจะดูช้าหน่อยครับผมโหกว่าจะเก็บได้ กว่าจะยืนถึง <laughs> ทำไมอันแรกเก็บง่ายอันที่สองมุมมันไม่ได้อะลูก เสียเวลาจัดเลยฮะ โอเคเจอหมีอยู่ข้างหน้าด้วย นี่เลยวันนี้ต้องได้จับหมีครับผม เอามาฟาร์มไฟเบอร์นิดหน่อยโอ้โหเลเวลน้อยสไปโนอยู่นี่นะหนู ไม่ต้องตามพ่อมาเลยเดี๋ยวหมีมันตาย <laughs> สไปโนวิ่งตามนี่หมีตายเลยนะ มา เพิ่ม น้ำผึ้งมันน้อยน้ำผึ้งมันน้อยอะตัวเลเวลน้อยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยกัดแรงด้วยนะพวกหมีนี่พวกหมีหูยกัดจะแตก ตระกูลหมีนี่กัดแรงนะผมต้องอย่าไปยุ่งกับมันเยอะอ้อมไปอ้อมไปให้มันวิ่งตามให้มันวิ่งตาม เอ้าแล้วมันวิ่งหนีโอ้จะสลบจะสลบเบอจะสลบเบอยังไงยังไง อย่างนี้ด้วยโอ้โหไอ้พวกนี้มันเร็วด้วยหมีวิ่งเร็วมากนะบอกไว้ก่อนวิ่งเร็วจริงอะ เฮ้ยหมีเอ็งจะเอ้า อะเด ตายเลยเหรอ ธนูเราแรงขนาดนั้น <laughs> โอ้โห ว่าจะจับหมีซะหน่อย แล้วถ้าเอาเลเวลเยอะน้ำผึ้งมันไม่พอไงสี่แต่ เอาจริงๆเปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นเยอะนะเพราะน้ำผึ้งมันเป็นของที่หมีชอบอยู่แล้วครับผมไปต่อครับผมเดี๋ยวเดินทางหาก่อนที่เล็บยาวเนี่ยปาล์มไฟเบอร์ได้เยอะกว่าหมีนะเอาจริงๆแล้วอะนี่เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยมันกำลังกัดกับคาโน่อยู่อะ มันจะดีไหมล่ะ แต่คาโน่ <laughs> คาโน่เจอหมีตบตลบแล้วมีอยู่2ตัวฮะ ไอ้เทเลอร์เบิร์ดเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งหุ้ยเลเวล5ได้อยู่เทเลอร์เบิร์ดบอกว่าแป๊บหนึ่งไม่ได้ไง ถ้าให้บีสไปโนลุกแล้วเองไม่รอดตั้งนานแล้วนะ เอาละครับผมมาตัวนี้แหละเล็กแต่น้ำผึ้งเราจะพอไหมล่ะ ถ้าน้ำผึ้งไม่พอนี่เสียเวลาจับเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันวิ่งมาช่วยกันครับผมโอเคเหลือไว้ตัวเดียวพอ55มันจะโผล่ป่ะไม่รู้เหมือนกันอะคงต้องแบบอาจจะจับแล้วก็ต้องใส่ยาคูณ3เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำผึ้งจะพอหรือเปล่าได้มาน้อยด้วย แต่ตอนนี้ธนูไม่พอฮะ โหขาดไฟเบอร์นี่ตูต้องโหยถอนไฟเบอร์อีกวะเนี่ยไม่เคยเตรียมอะไรเลยไอ้ปามี่เอ้ยเขาเรียกฟาร์มสดนะสดจัดเลยฮะในมือถือมันไม่มีปรับคูณเนาะอัปเดตหน้าน่าจะมีปรับคูณให้เหมือนใน PC ก็ได้ครับผมแต่ถ้าปรับอย่างนั้นมันก็ ว่ะมันก็ไม่ต้องใช้ ember ใช้อะไรเลยสิใช่ไหมก็เขาก็คงไม่ปรับมาให้หรอกจริงๆไม่รู้เขาจะอัปเดตอะไรบ้างนะเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็น partner เขาแล้ว แล้วขาด flint กับฟางอีก โอ้โห พี่ไม่ได้เป็น partner เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมไม่ได้รับข่าวสารแจ้งเตือนแบบโดยตรงเนาะเลยตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยทราบอะไรเกี่ยวกับการอัปเดตหรืออะไรเลยนะผมของทาง ARK มือถือเนาะแต่ถ้ามีข่าวอะไรมานะผมเรื่อยๆจะแจ้งให้ทราบแล้วกันเนาะจะรีบแจ้งให้ทราบนะผม โอเค <laughs> นี่เขาเรียกฟาร์มกันสดๆนะสดจัดสดจริงครับผมน้ำหมดตัวแล้วน้ำหมดตัวแล้วเว็บ ไอ้ ตอมโอเค thank you ตะไปโน <laughs> ดีนะตะไปโนช่วยไว้น้ำหมดตัวพอดีครับผมมา หมีน้อยข้าพร้อมแล้วเฮ้ย ทำไมไม่ขวางมันขวางทำไมต้นไม้ขวางทำไมขวางทำไมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่ขวางอยู่ได้ยังไง ไม่อยากทำนะพาราเซอร์ โอเคสไปโนหนูอย่านะเดี๋ยวพ่อจัดการเอง มาเจ้าหมีน้อยเจ้าหมีน้อยมามาดิมาดิ มาเรื่อยๆเขาจะเอ้ยเอ้ยโอ้โหระวังนิดนึงหมีกัดแรงหมีกัดแรงไม่ได้พูดเล่นแรงจริงแรงจริงแต่หมีเนี่ยแหละคือตัว damage ชั้นดีแล้ว เอาไปไหนอะ เอาเฮ้ยหมีหาย ไปวิ่งอยู่นู่น ไปวิ่งอยู่นู่นมานี่หมีมานี่หมีน้อยยังไม่ใกล้สลบยังไม่ใกล้สลบเลยไม่หนีใช่ไหม อาการเป็นยังไง เวิร์บตอง โอ้ยค่าสลบขึ้น 2,000 นะ 2,000 แล้วตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วแต่มันว่าจะสลบค่าสลบมันจะไล่ไปเรื่อยๆครับผม อย่ายิงเยอะเดี๋ยวมันตายแบบเมื่อกี้ แล้วจะกวางมาขวางทำไมวะ โอ้กวางสลบแทนละทีนี้เฮ้ยมี โอ้โหอย่าวิ่งหนีดิ อย่าวิ่งดิโอ้โหหมีเองก็วิ่งเร็วไป กลัวมันตายอ่ะไม่อยากยิงเพิ่มมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไปทาง Terror Bird หรอกอู้กว่าจะหาตัวเจอเจ้ามันวิ่ง เดี๋ยวเจอไอ้พวก Terror Bird แล้วเรียบร้อยแน่ แล้วเลือดเหลือเท่านี้เนี่ย Terror Bird ไปทั้งคืนเลย เฮ้ยต้องระวัง Terror Bird นิดนึงนะ แถวนี้แถวนี้ดูให้ดีเอ้ยมันไปตรงหมีพวกกัน ระวัง Terror Bird ด้วยระวัง Terror Bird เดี๋ยว กำลังต่อต่องเลยตอนนี้ต้องมองดีๆเฮ้ยติดหินติดลม ติดลมเฮ้ยอย่างนี้ก็ดี อ๋อมันโอ้โหค่าสลบรถนี่หว่าต้องยิงเพิ่มอย่าตายนะ อย่าตายนะขอร้อง อย่าตายนะโอเค วู้ หลับเลยเว้ย เดี๋ยวต้องทำไอ้นั่นด้วยอ่ะ แถวนี้เถื่อนนะผมบอกเลยแถวนี้เถื่อนนะถ้ามาจับแถวป่าเรดวูดต้องทำรั้วไม้ด้วยนะย้ำตลอดนะผมไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะถ้าไม่ทำเอาใกล้ๆนี้ อย่าไปโดนตัวมันนะโดนตัวมันก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> ไม่อยากทดลองครับผม เดี๋ยวเราก็ตัวที่จะจับปุ๊บไทย แถวนี้มันเถื่อนนะไหนจะเจ้าคอมปี้เจ้า Terror Bird ครับผมแปะไว้เป็นดีที่สุดนะแล้วเลือดเหลือน้อยๆแบบนี้คอมปี้กัดรัวๆตาย ไม่ควรนะผมไม่ควร นี่แหละสวยงาม ดีนะที่มันมาหลับแถวหินน่ะก็เลยไม่ต้องสร้างเยอะครับผม ทำไมโนหายวะ ทำไมโนหายไปไหนก็ไม่รู้ นี่แล้วแปะตรงนี้อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ได้ฮะ เพราะว่ามันมีหินกั้นเนาะซ้ายขวาหน้าหลังครับผมถือว่าไม่เป็นอะไรคงต้องโลครับผมกลัวอะไรอย่างอื่นมันมาแล้วมันมีโอ้โห แถม limit ว่าไดโนเสาร์เต็มต้อง unclaim นะเนี่ย จริงๆมันเต็มเพราะโดโด้อะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปใจหาดอีกทีครับผมไปปล่อย unclaim โดโด้หน่อยมันเยอะเกินไปฮะเลิกทำสวนโดโด้แล้วครับผมทำโดโด้เฉพาะเอาที่แบบตัวใหญ่ๆจริงๆเลยแล้วกัน โอ้โหคงต้องปล่อยแล้วล่ะเริ่มปล่อย ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนด้วยดิตอนนี้ยังไงก็ต้องเฝ้าไปก่อนแล้วเธอเลิกเบิร์ดดิมานี่ ถึงบอกครับผมถ้าไม่ใช้ไม้ อ่ะโดนแล้ว ดูมันพยายามเข้ามากัดหมีดิดูดิดูความพยายามของพวกมันดิ โอ้แล้วหมีเหลือเลือดแค่นี้ครับผมตุยแน่นอนนะถ้าไม่ใช้รั้วไม้ โอ้โห เกินไปว่ะเดี๋ยวเราใช้ยาคูณ3ด้วยเลยแล้วกันครับผมเพราะว่าจริงๆไม่ชัวร์ไงว่าน้ำผึ้งอ่ะมันจะได้หรือเปล่า มันมีแค่4กระปุกเองไง ใช้ยาคูณ3ไปแล้วกันครับผม เลเวลก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ ไม่เสียดายครับผมโอ้โหแล้วน้ำผึ้งเห็นไหมจะเน่าแล้วฮะต้องรีบจับแล้วครับผมมา4กระปุกขอให้ได้ เรียบร้อยครับผม โอ้โหได้เจ้าหมีแล้วครับผมว้าว2กระปุกเท่านั้นนะเหลืออีก2กระปุกเลยอ่ะ โอ้ถ้าจับเลเวล100ก็คูณ2ไปละกันครับผมไม่รู้เท่าไหร่เนาะถ้าเราใช้ยาคูณ3อ่ะนะ โอเค เจ้าหมีต้องไปตามหาสไปโนอีกนี่ว่ะสไปโนหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาไปจอดไว้ไหนก็ไม่รู้เร็วรีบเดินมาหน่อยรีบเดินมาหน่อยหนูอ๋อน่ารักไหมมันอยู่เลเวล45ครับผมที่ขี่นะฮะครับในตัวได้เลยครับผมทุกคนว้าวถือว่าดีเลยครับผม อุ้ยต้องใช้ซีเมนต์ด้วยไม่ได้พกมาละดิ นั้นต้องกลับบ้านก่อนครับผมถึงจะขี่เจ้าหมีได้เนาะ ไฮไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมไฮฟาร์มแป๊บเดียวแต่นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงซีเมนต์มาตามพ่อมาไปหาพี่สไปโนก่อนไม่รู้หายตัวไปไหนเนี่ยพ่อลืมโอ้กว่าจะเจอ <laughs> พ่อขอโทษพ่อมาทิ้งไว้แล้วพ่อลืมเองโอ้ยไม่ใช่หนูหนีไปไหนหรอกพ่อลืม <laughs> สไปโน โอ้ได้บ่นนะ อยู่ดีๆก็ลืมเฉย เอาล่ะตอนนี้เราต้องพาเจ้าหมีครับผมกลับไปทำที่ขี่ก่อนนะแล้วก็จะได้มาขี่เจ้าหมีเล่นครับผมเฮ้อ กว่าจะเดินขึ้นมาได้มันน่าจะทำสะพานได้เนาะทำสะพานขึ้นมาเลยอ่ะหรือลิฟต์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวอนาคตหาทางทำลิฟต์ขึ้นมาดีกว่า โอเคเอาของก่อนครับผมเราต้องใช้ซีเมนต์มันมีซีเมนต์ไฟเบอร์แล้วก็ไฮครับผมไฮเนี่ยไม่ยากเลยฮะซีเมนต์นี่แหละต้องเอาไปไฟเบอร์ครบครับผมโอเค ตอนนี้ครับผมเราสามารถทำที่ขี่เจ้าหมีได้แล้ว มาจัดครับผมเอาล่ะวันนี้เราได้ขี่เจ้าหมีด้วยครับผมจับด้วยขี่ด้วยเลยเรียบร้อย <laughs> เอาของไปนิดเดียวพอเดี๋ยวจะขี่ไปลองฟาร์มไฟเบอร์เดี๋ยวลองดูว่าถึงเช้าเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับผมแต่ก็พี่ลิฟยาวน่าจะได้เยอะกว่าจริงๆนะ มาแล้วเจ้าหมีพ่อมาแล้ววู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ยตัวเอ้ย โอ้นึกว่าตายลืมมันไม่ใช่ลูกลงมาด้วยแล้วเราก็ค่อยกดออกมันจะไม่เจ็บ โอ้โห ตัวเองกระโดดลงมาแบบนี้เฮ้ยดีแล้วรอด แล้วนี่ปาปิรันย่ามันหายหัวไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย ข้าอุตส่าห์ชักดาบออกมาเนี่ยเฮ้ย ว่าวันนี้เงียบกริบมันเป็นไปได้จริงๆเหรอวะเป็นไปได้จริงๆเหรอวะ เฮ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วตัวว่าแล้วมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอวะที่ไม่มีปาปิรันย่าเออมานี่ไงนี่ไงโอ้โถเอ้ยมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอวะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เอาล่ะเจ้าหมีเหมือนโอ้โหจะระเบิด เองใจกล้าว่ะ เออ <laughs> ยืนดูเลยน่าสงสารจริงๆเว้ยโอ้ยเป็นไงเจอพลังของเจ้าหมีกัดเฮ้ยแต่หมีกัดแรงจริงครับผมมา เอาไปเลยที่กี่ลูกพ่อนี่สวยเลยโอ้ยแต่2 ทุ่มแล้วนี่ว่ะ2 ทุ่มแล้วผมต้องรีบขี่ต้องรีบเล่น เดี๋ยวมันจะดึกมากเนาะโอเค ไปเจ้าหมีฟาร์มไฟเบอร์กันนี่เป็นไงเล่า โอ้โหได้ขี่หมีครับผม เดี๋ยวเราจะไล่จับไปทีละสปีชีส์ครับผมก็น่าจะจับไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวลง dungeon เมื่อเลเวล100ครับผมเดี๋ยวจะลง dungeon ให้เราก็น่าจะเป็นการจบซีรีส์โดยการได้ขี่โดโดยักษ์ขุยแล้วดูความเร็วความเร็วของเจ้าหมีความเร็วของเจ้าหมีเฮ้ยมันเร็วจริงๆอ่ะโอ้โห ถ้าไม่เบรกนะบอกเลยถ้าไม่เบรกนี่ไปยาวครับผมเออหมีมันเร็วจริงๆว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเธอระเบิด โอ้โหเทอร์เบิร์ดคือเอามาอยู่จริงฮะด้วย damage ของเจ้าหมีแล้วยังไงยังไงเทอร์เบิร์ดเทอร์เบิร์ดเทอร์เบิร์ดมานี่มานี่ นี่ไงนี่ไงโอ้โห เฮ้ย โอ้โหแรงจัดนะ เนี่ยกินเบอร์รี่กินอะไรก็ได้ครับผมเอ้ย ไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นตุ่นยังไงละตุ่นเนอะ เมื่อกี้เห็นแวบๆหายไปละ คาโน่ โอเคนี่ฟาร์มได้ครับผม ถือว่าฟาร์มไฟเบอร์ได้เยอะอยู่นะแต่มันฟาร์มเบอร์รี่ด้วยไงมันฟาร์มไฟเบอร์แล้วมันก็ฟาร์มเบอร์รี่ไปด้วยในตัวฮะเฮ้ยแล้วเอ้ย เฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ยเวลาวิ่งเราสามารถกดได้ด้วยนะ เราสามารถกดฟาร์มได้ด้วยนะ เห็นไหมมีประโยชน์ครับผมวิ่งไปด้วยฟาร์มไปด้วยฮะไม่ต้องหยุดก็ได้แล้วคือมันวิ่งเร็วคือประเด็นคือมันวิ่งเร็วฮะ ว้า อันนี้เลื่อนลงล่างครับผมเลื่อนลงล่างมันจะคำรามครับผมยืนสองขา สวยงามโอเค นี่แหละการฟาร์ม มันได้ฟาร์มเบอร์รี่ได้อะไรด้วยเอ้ยเอาไว้ไปไว้ทะเลดีมั้งเอาไว้ฟาร์มให้เจ้าพวกโดโด้ครับผมแต่ตรงนั้นมีบัตโต้แล้วดิ เฮ้ย กดค้างก็ได้เหรอโอ้กดค้างก็ได้ครับผมไม่ต้องกดรัวๆก็ได้ฮะนี่เป็นไงตรงไหนมีพุ่มตรงไหนมีพุ่มที่เขาผ่านโอ้โหเขาเก็บกินหมดนะเขาเก็บกินหมดนะเจ้าหมีน้อยไม่มีเหลือไม่มีเหลือครับผมโอ้โหคือว่าให้ผ่านพุ่มแล้วความเร็วนี้มันได้แต่ใดโอ้โหมันจะเบรกทุกครั้งนี่มันชนอะไรครับผมถ้าไม่ชนนี่คือยาวเลยนะความเร็วนี่วัดกับแกลิแกลิมีมัดได้ เจ้าเธอระเบิดโอ้โหอย่างเร็วครับผมทุกคนแล้วถ้าลงน้ำ โอ้ลงน้ำช้าครับผมแม่เริ่มมืดแล้วสิ